แอบดูคนทำงาน ต้องตั้งท่าขนาดนั้นเลยเหรอถ่ายรูปส่งรายงานได้เฉยเนี่ย น่าสมบูรณ์ ต้องตั้งท่าขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วทำไมถึงเอางานมาทำอยู่บ้าน
ร้อน
ทำไมมันยังไม่เสร็จเหรอปกติเสร็จตั้งแต่นานแล้วไม่ใช่เหรองาน
3 วัน
3 วันไม่ทำ
อืม
คือไม่ทำ
บ่มีกระดาษ
บุ๋ยได้เหรอ
เครื่องปริ้นพังครับเครื่องปริ้นต้องซ่อมได้
ไหนว่าจะซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
ไหนว่าจะซื้อเครื่องปริ้นแต่เดือนที่แล้ว
เดือนนี้ไม่ให้ซื้อ เดือนนี้ไม่ให้ตังค์
ทำไม อันนี้ไม่ให้ตังค์
ปัจจุบัน
แล้วบักแว่นนั้นมันกลับไปยัง
นะ
บักแว่นนั้นมันกลับไปยัง
เรื่องไหน
บักแว่นที่ไปช่วยเธอเมื่อวานนี้
เดี๋ยว
มันอยู่นั่นเลยเหรอ
อืม
ทำไมมันถึงไม่รู้จักเขา
อ๋อมันเพิ่งมา
มันไม่รู้เหรอว่าเขาเป็นใคร
อืม
มันบ่ได้หนังสือได้บักนั่นนะ แล้วลูกน้องเธอกลับมายังอ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ามันลาจากวันปีหนึ่งเหรอ
รอดูวันนี้13บวก 9
แอบดู นั่งทำงาน เอางานมาทำอยู่บ้าน เธอวิตามินซีเธอกินหมดยัง
หมดแล้ว
เธอเขาซื้อน้ำมันมะพร้าวมาให้เธอกินเธอจะกินไหม
ไม่เป็น
ก็กินกินก่อนแล้วก็ดื่มกาแฟมันจะได้ไม่เลี่ยนเอาไหม
ทำไม
ฮะ
กาแฟไม่ได้เลี่ยนนี่แหละขมปิด
ไม่ใช่หมายถึงว่าเธอกินน้ำมันมะพร้าวไป2 ช้อน ตอนเช้าใช่ไหม แล้วเธอก็ดื่มกาแฟตามมันจะได้ล้างน้ำมันมะพร้าวมันจะได้ไม่เลี่ยนคอเธอไง เขาก็กินแบบนั้นแหละเมื่อก่อนอะ แล้ว พอแน่นมันจะช่วยเผาผลาญ มันจะช่วย burn ได้ดีขึ้น
เอามากินหมดเลย
ไปสิขับรถไปซื้อเดอะมอลล์นะ
ไกลแท้
เอ้าไปซื้อที่ไหนล่ะ
น้ำมันมะพร้าวเฉยๆนะ
เออน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
ต้องมียี่ห้อมั้ย
ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ว่าก็เอาที่มันดียี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือหน่อยเหรอไหมเนาะ เขาเคยซื้อที่เดอะมอลล์ตรง ที่มันมีพวกวิตามินมีอะไรขายนะ เธอรู้ใช่ไหม ตรงร้านนี้จะมีไหมเธอ
มี
ปั๊มบางจากน่ะ
มี
เออไปซื้อมาเขาจะกินด้วย ดีไหม
ขี่รถไปซื้อ
หมูล้วนแทะ
ต้องเติมน้ำมันด้วย
อืม
เอาลองขี่ไปเติมน้ำมันด้วย
โอ้งั้นก็ตอนเย็นเลยเด้อค่อยไป
อืม
มันร้อนไปไม่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ เห็นแล้วลงพิษน้ำมันขีดขึ้นแดงแล้วเมื่อวานว่าจะเลยไปแล้วแต่ว่า เกลียด กูจับมอไซค์รถกูทีไรน้ำมันหมดทุกทีเลยเนาะ
เนอะเขาเติมบ่อยกว่าเธอ
<laughs> ก็เธอขับบ่อยกับเขา <coughs> ใกล้จะเสร็จหรือยังอ่ะ
ยังทำไม
ถามเฉยๆ
จะไปไหน
โอ้ไม่ไปไหนร้อนขนาดนี้จะไปไหน แล้วตอนบ่ายต้องเข้าไปดูมันทำกับข้าวอีกไหม
เข้า
ไม่
จะไปไหนไหมล่ะ
ถามเฉยๆ
จะไปวิ่งนะ
ไปวิ่งจนตอนไหน
บ่ายสอง
โอ้เธอจะเป็นลม แดดแรงขนาดนี้ เธอเราไปว่ายน้ำดีกว่า ฮะ ไปว่ายน้ำตรงสโมสรเด้ตรงบ้านแม่บักใหม่บักกองทัพเด้ ดีไหม
หรอ
มันมีเอ้าแล้วไปวิ่งมันไม่ร้อนเหรอคุณ ไปวิ่งตัวมันยิ่งตากแดด
บ้านไหนอ่องเขาเลย
ฮะ
ตรงบ้านไหนอ่องเขาเลยให้ว่าอย่างวะน่าจะยัง
บ้านไอออกเงินตรงไหน
อ่ะบ้านไหนอ่องนั่นเอง
กฤษดานครนะ ชื่อหมู่บ้านอะไรวะหน้าปั๊มปตทน่ะนะ
ใช่
มันมีอะไรตรงนั้น
ตรงสโมสไอ้ตรง คลับเขาเรียกอะไรคลับเหรอ
อืมคลับเฮาส์เหรอ
เออเขาให้ว่ายน้ำได้
เราไม่ได้เป็นมีบ้านอยู่ในนั้นเราจะไปไหว้ได้ไง
เสียตังค์
เอาแล้วเราไปไหว้สโมสรนี่เราไม่เสียตังค์ไม่ใช่เหรอ
เสีย
แล้วมันต่างกันยังไง
เสีย50 บาท
ก็รู้แล้วแล้วมันต่างกันยังไง
อันนี้คนหลายนั่น
เหรอ ไปไหว้แบบไปไหว้จริงจังอ่ะไม่ได้ไปไหว้แบบ ไม่ได้ไปไหว้แบบเล่นน้ำอ่ะ เขาอยากไปซื้อไอ้นั่นวะ แคบหมูอ่างพะยางวะ กูจะขอเบอร์โทรเขามาเธอไปส่งกุญแจให้แม่หรือยัง
ส่งแล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อคือได้
โอ้ บอกอะไร
หนังสือเถอะไม่เขาจะบอกให้เธอซื้อขิงใส่กล่องส่งมาให้พ่อด้วย
เดี๋ยวลืม
นั่นน่ะเห็นไหมล่ะ
อะไร
เธอไม่ถามเขาเลยเขาคิดไว้น่ะ เธอต้องทำแบบที่เขาไม่ได้สั่ง เขาจะบอกให้เธอเอาขิงใส่ขิงไว้ให้พ่อด้วย ทำไมขอนแก่นไม่มีขายหรอวะขิง เย็นนี้เขาจะตำน้ำพริกแค่จะกินด้วยไหม
กิน
กินแต่วันนะ
อืม
ตำน้ำพริกกับผักกินได้อยู่ฮะ
บ่ายสาม บ่ายสาม
ไม่ฉันกินไหวเถอะ น้ำพริกกับผัก กับเห็ดเธอกินได้กับปลา
แกงแซลมอน
เขาให้กินปลา สัตว์เนื้อขาว ไก่ปลา เธอน้ำปลาลดเลยด้วยน่ะ
เนอะ
ปลาอ่างปลาน้ำลด
น้ำนี่ใส่
น้ำสะอาดไหม
สะอาด จะทำอะไร นอนทำอะไร
ก็ดูคลิป เขาตัดคลิปอยู่
เชี่ย
เธอก็อยากกินบ๊วยนั้นว่ะ
เมื่อไร
ที่ซื้อมาตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวพาไปซื้อ
ไกลแท้
เขียนเสร็จก่อน
เธอเขาว่าจะบอกเธอว่าตลาดสุระไม่มีเหรอ
ไม่มี
เหรอ ก็ไม่เห็นอยากไปแต่เขาอยากกิน แล้วเธอไปซื้อน้ำมันมะพร้าวด้วยนะ ตอนเย็น เธอจะกินได้ไหมนะฮะ เธอจะเลี่ยนไหม
เล่นหมดเลย
เธอชงกาแฟดำตอนเช้าเธอบีบมะนาวด้วยเขาบอกมันช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย
มะนาวอีกอะ
ฮะ
มะนาวอีกอะ
เออ เขาดูหาข้อมูลมาให้เธอเนี่ยเขาบอกว่ากาแฟดำใส่มะนาว แล้วไอ้ที่ดองน้ำผึ้งกินหมดยัง
ใกล้ละ
ไปเอาน้ำผึ้งมาอีก
ของแท้
เอาอันนี้มันก็เทได้ล่ะ
ๆแต่มันอร่อยดีนะ
ฮะ
อร่อยดี
อร่อยคืออะไร
มันอร่อยดีอะ
มันเป็นรสชาติยังไง
น้ำผึ้งอร่อยอร่อย
แล้วไอ้นั่นมันมีรสชาติไหม
อะไร
ที่ดองอะ
มี
รสชาติแบบไหน
รสชาติมันละกันน้ำผึ้งเนี่ย
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง